ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะคะ คราวนี้เราจะมาเล่นตัว เอ พี ไอ ที่ชื่อว่า T O C R นะคะ ตัว T O C R เนี่ยนะคะ เป็น เอ พี ไอ ที่แปลงภาพตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรภาษาไทย เน้นภาษาไทยก่อนนะคะ แปลงเป็น text หรือข้อความนะคะ ที่เราสามารถจะเอาไป edit ต่อหรือว่าแก้ไขต่อ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลที่เป็น text นะคะ แทนการเก็บข้อมูลเป็นภาพนะคะ ซึ่งการเก็บข้อมูลเป็น text มันดียังไง มันดีคือมันสามารถ search นะคะ ใช้ใช้คำพูดใช้คำเขาเรียกว่าคำถามที่เป็น text อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไป search เนื้อหาข้อมูลที่เป็น text ด้วยกันได้นะคะ แต่ถ้าเราเก็บภาพเป็นเอกสารเป็นภาพอย่างเงี้ย การ search เนื้อหาในนั้นเราทำแทบไม่ได้เลยนะคะ ยกเว้นเราได้ทำ index ไฟล์ชื่อไฟล์ไว้ก่อนแล้ว เนื่องจากความสะดวกแบบนี้นะคะ เราทำให้เรามีความต้องการในการที่จะใช้งานในการแปลงภาพตัวอักษรเป็นตัวอักษรข้อความนะคะ ทีนี้เราก็มาเล่นกันเลยนะคะ เปิดเข้ามาตึ้งก็เป็น เอ ไอ for Thai ก่อนเนาะ เข้ามาในหน้าเพจของ เอ ไอ for Thai ก่อน แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะเอ่อขอแนะนำให้ใช้ Chrome นะคะตัวเบราว์เซอร์นะคะ เป็น Chrome นะคะ ให้ให้เปิด Chrome ไว้ก่อนเลย แล้วก็ เอ ไอ for Thai เข้า เอ ไอ for Thai เสร็จล็อกอินนะคะ ล็อกอินด้วย user password ของท่านนะคะ แต่ละคนก็จะต้องล็อกอินเข้ามาก่อน เอ่อเขาเรียกอะไร registration เข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ได้ user password ไป เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาที่ developer แท็บทางซ้ายนะคะ แท็บทางซ้าย วันนี้เราจะเล่น T O C R T O C R จะอยู่ที่ เอ่อ นี่ค่ะ character recognition เนอะ แล้วก็ T O C R นะคะ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเหมือนเดิม อ่ะท่อนบนก็จะอธิบายว่า เอ่อ T O C R เนี่ยทำอะไรนะคะ เป็นการแปลงภาพตัวอักษรให้เป็นข้อความนะคะ แล้วก็วิธีการเรียกใช้นะคะเอ่อภาพต้องขนาดไม่เกินหนึ่งเมกนะคะ ไฟล์ภาพที่ส่งมาหาเราจะต้องไม่เกินหนึ่งเมก แล้วก็เป็นสกุล JPEG นะคะ เจ พี จี พี เอ็น จี นะคะ คือถ้าเป็นสกุลที่ไม่ใช่อันนี้เราก็จะไม่รับนะคะ หรือว่าไฟล์ภาพที่มันใหญ่เกินไปเราก็จะไม่รับนะคะ เพราะว่าเรามีเอ่อเอ่อ bandwidth ในการใช้งานค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เนื่องจาก เอ ไอ for Thai เป็นฟรีนะคะ ฟรีให้ทุกคนแอทุกคนทุกท่านได้ใช้ แต่ว่าเนื่องจากฟรีมันก็ต้องมี limit นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เราจะเต็มนะคะอ่ะท่อนถัดมาคือท่อน output นะคะ เราก็มาดูว่า output อาจจะอยู่ในรูปแบบของ JSON ทีนี้สิ่งที่จะส่งมามี สอง อันนะคะ ก็คือ original ก็คือว่าส่งมาเลย พอมีการแปลงภาพตัวอักษรเป็นข้อความปุ๊บได้อะไรเราก็ส่งมาเลย แต่ถ้าเป็น spell spell correction เนี่ยก็คือจะมีบางส่วนที่เราจะแก้ไขให้นะคะ ซึ่งเราก็จะส่งออกมา สอง อันเลยนะคะ นี้อยู่ที่ว่าท่านจะเอาไปใช้นะคะ ดูว่าอันไหนมันถูกกว่ากัน อันไหนมีความถูกต้องในการใช้งานมากกว่ากันนะท่านก็เลยอันนั้นไปใช้ นะคะ ท่อนถัดมาก็คือตัวอย่างโค้ดนะคะ ในภาษาต่างๆ แล้วก็มาดูในภาษาที่เราถนัดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ถ้าท่านไหนเอาไปใช้แล้วมีปัญหาอะไรนะคะ เอ่อ เข้า Facebook นะคะ Facebook เอ ไอ for Thai นะคะ แล้วก็ให้คอมเมนต์มาได้ เพราะว่าทางทีมพัฒนานะคะ ผู้วิจัยไม่ไม่ได้ถนัดทุกภาษานะคะ แต่ว่าก็พยายามจะจะช่วย <laughs> จะช่วยให้โดยการ port โค้ดในภาษาต่างๆนะคะ มาให้ ทีนี้ถ้ามันไม่ถูกต้องยังไงก็แจ้งกลับมาได้ที่หน้าเพจ เอ ไอ for Thai นะคะ add เอ่อ Facebook กันเอาไว้ก่อน เป็นเพื่อนกันไว้ก่อนนะคะ อ่า มาเหมือนเดิมนะคะ ทางทีมเราก็จะเป็น Python นะคะ copy code Python อ่า แล้วก็มาที่เปิดอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาที่ Google นะคะ ใช้เบราว์เซอร์ของของ Chrome นะคะ อ่า เปิดหน้า Google ปุ๊บ ล็อกอินชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ดูทางฝั่งทางขวาบน เอ๊ะเออขวาด่วน ขวาบนนะคะ จะเห็นชื่อของตัวเองเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปเปิด Colab เหมือนเดิม พิมพ์ Colab นะคะ อ่า ขึ้นมา เปิด Colab แล้วก็มาเลือกที่ New Notebook นะคะ เลือก New Notebook อ่า เขาก็จะ gen เสมือนว่าจะเป็นเครื่องให้เราหนึ่งเครื่องนะคะสำสำหรับหนึ่ง user ในการใช้งาน แล้วก็เอ่อเอ่อใช้ install lib ที่จำเป็นอะไรทุกอย่างมาให้เราแล้วนะคะ รอเราไว้แล้ว แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ใส่โค้ดลงไปนะคะ โค้ดที่ก๊อปมาอ่ะแต่ว่าเหมือนเดิมตอนนี้คือเรายังไม่มีภาพเนาะ แล้วก็ไปหาภาพบน Google ก็ได้ เข้า Google ก่อน ไปหาภาพมาก่อน สมมุติว่า สมมุติว่าเรากำลังจะแปลง เอ่อ เอกสารนะคะ เอกสาร เราก็เข้าไป search เลย แต่เอกสารที่เหมาะกับ T O C R เนี่ยจะเป็นเอกสารที่มีคอลัมน์เดียวนะคะ มีคอลัมน์เดียว แล้วก็เข้ามาดู เอ มีเอกสารที่ แล้วก็เป็นหน้าตรงจะให้จะให้ความถูกต้องได้ดีกว่า ตามตัวอย่างเนาะ จะเป็นเอกสารอันนี้ จะเป็นเอกสารคอลัมน์เดียวนะคะ อย่างนี้เรียกคอลัมน์เดียวเนาะ แล้วก็เซฟค่ะ เซฟลงระบบเรา test นะคะ test dot jpeg เนาะ test ไปไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็มาเปิด Colab นะคะ แล้วเราก็นะคะ อ่า มาเปิดตรงนี้ หลังจากเราไป search หาไฟล์บน Google มาแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้มาสองไฟล์นะคะ คือ test หนึ่งกับ test สอง ทีนี้อ่าสมมติจะทดทดสอบที่ test เฉยๆก่อนนะคะ test เฉยๆ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ไป test เฉยๆ แล้วก็กด run กด run นะคะ รอสักครู่นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าไฟล์ใหญ่ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ปิดอันนี้ไปก่อนเนอะ อ่ะอันที่ได้มาจาก Original จะเป็นอย่างนี้นะคะ การจัดการเอกสารสำนักงาน แล้วก็อันนี้คือขึ้นบรรทัดใหม่ สุมาลีทองดีนะคะ อ่าก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย เอ่อจนถึง จนถึงจบเลยเนาะ แต่ทีนี้ เอ๊ะ ดูอย่างนี้มันดูงงๆใช่ไหมคะ แล้วก็ Control A ได้ไหม Control A Control C นะคะ A แล้วเราก็ไปเปิดที่ text file เนาะ ไปเปิดที่ text file ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่า เอ่อ ไฟล์หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็คลิก double click ไป เราก็จะเห็นนะคะ ไฟล์นี่คือไฟล์เอกสารนะคะ การจัดการเอกสารสำนักงาน สุมาลีทองดีนะคะ แล้วก็จะเห็น ข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ เอกสารหน้าตาเป็นอย่างนี้ ภาพตัวอย่าง สมมุติเราจะเล่นอันถัดไปอ่ะเราก็มาคลิกอันนี้ดูก่อนก็ได้ว่า อ๋อ หน้าตา สิ่งที่เอามาเล่นเนี่ยนะคะ มันเป็นไฟล์ของภาพนะคะ ที่ถ่ายคำว่าโปรดรักษาความสะอาด ชื่อไฟล์ชื่อ test หนึ่งนะคะ แล้วก็แก้ชื่อไฟล์ให้ตรงกัน แก้ชื่อไฟล์ให้ตรงกัน แล้วก็ลองกด play นะคะ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน โอเคอ่ะ output ที่ออกมาคือโปรดรักษาความสะอาดนะคะ please keep clean นะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็อันที่เป็นอ่ะอย่างนี้ที่บอกนะคะ output จะมี สอง อันก็คือ original กับ spell correction นะคะ spell correction ก็พูดว่าอย่างนี้นะคะโปรดรักษาความสะอาด นะคะ อันนี้ก็คือแก้แล้วเรียบร้อยได้ภาษาไทยมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ ในเอกสารเนี่ยมีหลายครั้งนะคะ ที่เอกสารมันจะมีหลายคอลัมน์นะคะ หลายคอลัมน์ เอ่อแล้วก็มีรูปรูปของรูปของรูปรูปต่างๆ หรือว่าลายเขียนเส้นนะคะปนอยู่ในอยู่ในเอกสารภาพหน้าขนาด เอ สี่ นะคะ เอ่อก็โปรแกรมนี้เอ่อ เอ พี ไอ ตัวนี้จะไม่แนะนำให้ใช้นะคะ กับหน้าเอกสารที่มีหลาย format หรือหลายคอลัมน์อยู่บนหน้าเอกสารเดียวกันนะคะ แต่แนะนำ ให้ใช้กับท่อนที่เป็น text ล้วนๆนะคะ ท่อนที่เป็น text ล้วนๆ ตัดเป็น text ล้วนๆมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอาเฉพาะ image ท่อนนั้นเนี่ยส่งเข้ามาที่ T O C R แล้ว T O C R ก็จะแปลงเป็น เป็นภาษาไทยเป็น text ให้ก่อนนะคะ แล้วท่านก็เอาไปต่อกับส่วนที่ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่ท่านตัดเอาไว้นะคะ แล้วก็ต่อกลับไปเป็น document เหมือนเดิมจะดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ทำ page analysis ให้นะคะ เพราะนั้นถ้าส่งมาทั้งหน้าเลยเนี่ย output ที่ได้มันก็จะเละๆนะคะ เพราะว่ามันจะพยายามแปลงให้ทั้งรูปทั้งลายมือเขียนทั้งเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เห็นบนในหน้ากระดาษนั้นนะคะ แปลงเป็นเทคให้ได้ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะผิดผสมปนเปกันไปมั่วเลย ทีนี้มันก็จะมันก็จะมองว่ามันไม่ถูกเลยนะคะ ทีนี้การใช้งานก็คือต้องดูตามคุณสมบัติ ที่เรากล่าวไว้นะคะ ว่าอะไรที่เหมาะกับงาน เอ พี ไอ เนื่องจากงาน เอ พี ไอ เนี่ยมันไม่ได้งานที่เสร็จสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันต้องเอาไปพัฒนาต่อ ดังนั้นผู้ใช้ก็คือดูให้เหมาะสมกับงานเรานะคะ แล้วก็ ดีไซน์ตัวข้างหน้าว่าตัวรับเราจะรับยังไง design output ว่าเราจะออกยังไงนะคะ เพื่อให้นำไปใช้กับผู้ใช้ได้ถูกต้องตามเป้าหมายจริงๆนะคะ ดังนั้นช่วงของ T O C R แค่นี้ก็จะจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ